ในเรื่องของอายุผมในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเป็นสสรุ่นใหม่เพิ่งมาเป็นสสตอนอายุ 32 คือผมไม่ได้มีข้อสงสัยหรือว่าประเด็นขัดแย้งเรื่องของการให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นสสแล้วได้เริ่มทำงานในพื้นที่ร่วมกับผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการบริหารงานของท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่ของผมผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ที่เจอนะครับและอาจจะเป็นสิ่งที่อยากจะแชร์ร่วมกับพี่น้องสมาชิกในห้องนี้ทุกคนผู้นำนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นบางพื้นที่ในจังหวัดผมไม่ได้อยากจะกล่าวหาใครแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงว่าบางพื้นที่ก็ยังมีปัญหาทะเลาะกันเองอยู่เลยปัญหาภายในไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแต่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมาสะท้อนให้เห็นว่าประสบการณ์หรือการมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำหรือสิ่งที่หล่อหลอมเข้ามามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชนการที่เราไปกำหนดอายุหรือไม่กำหนดอายุเลยผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับมันเป็นความเสี่ยงค่อนข้างมากที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกเยอะแค่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเรื่องของการที่จะทำให้มีสภาครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะไม่ต้องไปแตะถึงแต่เอาแค่ความเป็นวุฒิภาวะความเป็นผู้นำหรือประสบการณ์ที่จะมาช่วยบริหารท้องที่ท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาต่างๆผมว่าประเทศไทยเราจะต้องใช้เวลานะครับถ้าหากว่าเราเปิดเสรีมากขนาดนั้นเนี่ยผมก็ยังมองเห็นว่ามันยังเป็นปัญหาที่จะตามมาอีกเยอะมาก